เด็ก 68 ทำตาม 5 ข้อนี้หนูจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังว่ารู้งี้ ควรทำแบบนี้แต่แรกดีกว่า ข้อแรกนะคะ ตั้งเป้าหมายให้ชัด คณะที่จะเข้า มหาลัยที่จะเข้า 2. โฟกัสวิชาที่จะต้องใช้ในขณะนั้นๆนะคะ รวมถึงเราต้องรู้ด้วยว่าจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของเราอ่ะคือวิชาอะไรนะ เราจะได้วางแผนได้ชัดเจนว่า เอ๊ะวิชานี้ฉันถนัด ฉันเอามาใช้ดึงวิชานี้ได้ไหมนะคะ 3. Checklist และ plan อันนี้สำคัญมากเนาะ เขียน plan ที่มันทำได้จริง เขียน plan ออกมาเลยว่าอ่ะเราจะอ่านวิชาไหนเดือนไหนทำข้อสอบเดือนไหน plan ต้องชัดเจนนะคะ เวลาที่เรามี plan เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดเออวันนี้อ่านอะไรดี เพราะเรา plan ไว้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญ plan ที่ดีคือ plan ที่ทำได้จริงนะคะ ข้อ 4สำคัญมากหลายคนเข้าใจว่าชีวะเนี่ยเออแค่อ่านให้จบก็สอบติดละผิดนะคะ ชีวะจะต้องทำข้อสอบเก่า การทำข้อสอบจะทำให้เราเห็นว่าบทนี้มันเน้นอะไร บทนี้ปีที่ผ่านมาออกแบบไหน 5 ข้อนี้สำคัญที่สุด มันจะมีวันที่หนูหมดไฟ มันจะมีวันที่หนูรู้สึกขี้เกียจ มันจะมาแน่นอนค่ะ มันเป็นปีศาจที่มาได้ทุกเมื่อ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการลงมือทำทุกวันโดยไม่มีข้อแม้ หรือที่เราเรียกว่าวินัยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าชีวะจะเริ่มตรงไหนอะไรยังไงมึนไปหมดนะคะครูฝ้ายมีคอร์สมาแนะนำก็คือคอร์ส N ของครูฝ้ายนั่นเอง เป็นคอร์สสรุปเนื้อหาบวกตะลุยโจทย์ครบทุกข้อครบทุกพศคอร์สเดียวครบจบพร้อมสอบที่สำคัญมี mock exam ต่างๆ ให้ทดลองทำก่อนสอบด้วย รู้จุดอ่อนจุดแข็งตัวเองทุกอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญสำหรับวันนี้โปรพิเศษเลยนะ ลองดูที่หน้าโปรโมชั่นได้เลยค่ะ